โอ้โหเช็ดรถกันใหญ่เลย ใส่ดินได้แล้วครับ
เดี๋ยวก็คุณเต็มน้ำเลย
สวัสดีครับอยู่กับนอนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งอีกแล้วนะครับ เช้านี้ก็เป็นเช้าที่หดหู่มากครับ เนื่องจากไม่มีห้องน้ำครับ
จิ้มเด็กได้ไปป้าด้วย
ฮะ พี่เข้าอยู่ไหนมาเช้า ป่าไหน อูยังไกลเนาะ นี่ครับแต่ละคนตื่นมาก็จะเป็นสภาพแบบนี้ครับ
ได้เลย
เจ้ายักษ์นี่ก็ใส่ดินแล้วนะฮะ
เป๊ะ ไม่ทันแล้ว
เหลือสามคันครับที่ว่ายังไม่ได้ใส่ดิน มีแต่บริษัทดินด่วนครับสองคันเนี่ย โอ้มันก็สั่นเหมือนเดิมเหรอวะ เอามือนี่บ่ฟ้าววะเจ้า
เฮ้ยเฝ้าเฝ้าอะไรเที่ยวไรเก้าละ
บ้ารถแรงเนาะ
เอ้ย
นี่ครับใครใครใครที่ยังไม่เคยเห็นหน้าตาเสี่ยบอยร้อยเมียนะฮะ
เฝ้าเฝ้าอะไรเที่ยวไรเก้า <laughs>
เนี่ยหน้าตาแบ้บนี้ครับ
เย ฉายาเยอะไอ้ตัวมาอยู่นี่เลย
เอากับเขาเอื้อนจังสันเนาะ
อะไรนะไอ้ต้อมก็
เขาก็ว่าเสี่ยบอยร้อยเมียอยู่ไสเขาว่า
เออไอ้ต้อมอะไรนะไอ้ต้อมก็อะไรนะเรียกพี่พระเจ้าหอย
อืม
โอ้ ขัดขัดทูทูเพื่อเลขจะออก
ขัดไปถูไปเห็นแต่หน้าตัวเองเนาะ
เออ ไปทูไปหน้าตัวเอง
นี่ก็จะมาขาวตรึบแล้วครับ ทำไมมันโยกได้วะพี่ นี่ไหม อ๋อ เอกท่าแต่ยังนา ติดเครื่องมาครับ พร้อมที่จะ จะจะไปใส่ดินครับ พร้อมยัง เป็นไงเป็นไงเมื่อคืนเป็นไง
ฮะ จักหน่อย
มีความรู้สึกยังไง
มีความรู้สึกเหนื่อยล้า
เมื่อยล้าเมื่อยเอว
ไม่เอว
สบายตัว
สบายตัวเบาตัวนิดหน่อยเย้
เอ้ ย เมื่อคืนไปแอบแซบคนเดียวนะฮะ
เอ๊
<laughs> กลับมานี่ประมาณตีสองตีสามนะ
เย้กลับมาตอนเช้าเถอะ
ก็เคาะเคาะกันเต็กเด้
อ๋อ
เนี่ยหนีหนีไปคนเดียวนะครับ ไปใส่ดินได้แล้ว อู้โหยตะจุเลย โอ้แรงอยู่เด้ในคันนี้ มาแล้วครับ เสียบอยร้อยเมีย ไม่รู้ว่าได้ซุดหรือเปล่านะฮะเมื่อคืน ไปไปไปนอนบ้านเขาได้ซุดไหมหรอก คันนี้คันแรงประจำทีมโทหนึ่งนะครับนะ คันนี้ถ้าเขาไม่โพสต์ด่าเขาก็ด่าต่อหน้าเลยครับ หรือไม่ก็ฟ้องเขาเกครับ ชาวบ้านนะ พอ คันนี้ก็เหมือนจะแรงนะฮะ ทำไมมันมืดแถวเรา นี่ก็เป็นเวลา หกโมงเกือบเจ็ดโมงแล้วนะครับเพราะว่าเราตื่นตั้งแต่ หกโมงนิดๆครับ คันนี้เดินหอบมาอย่างดีครับ เจ้าม้าขาว ทั้งทีมงานจะมีคันใหญ่อยู่คันเดียวก็คือเจ้ายักษ์นะฮะ นอกนั้น เท่ากันครับ แต่ถึงจะใหญ่ยังไงก็ไปเทกับเขาได้เหมือนกันครับมันอยู่ที่คนขับ ยกเว้นแต่ว่ามันจะแคบเกินครับ ยางแปดเข้าก็แคบแล้ว เอายางเก้าเข้านี่ วันนี้จานชูไปโดนตัวอะไรมาไม่รู้ จะลุกตักตั้งแต่หกโมงครับ ตื่นมาไม่ดูนาฬิกา ทางโน้นเขาก็เริ่มแล้วนะครับ แมคโครเริ่มขยับแล้วครับ นี่ก็ตักใส่รถ ค่อยออกไปพร้อมกันทีเดียวครับ <coughs> เสร็จแล้วครับ เต็มแล้ว ออกได้ ออกมาเมีย ไปแล้วครับตุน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  เหมือนแรงครับคันนี้เนี่ย โอ้สายดินไม่ค่อยเยอะครับ ตอนเช้าก็คันเร่งก็จะเบาหน่อยครับแต่สายๆหน่อยนี่อื้อหือมองทางไม่เห็นครับ คุณตลบอบอวนเลยครับนี่ นี่ก็แดดเริ่มออกแล้วครับ ต่อไปเป็นคิวของน้องนนท์ครับ ตากล้องเริ่มปวดท้องแล้วครับ ว่าจะเดินไปป่าก็ไกลโพดครับ เป็นเพราะเบอร์ดี้แน่นอนแบบนี้ อืม เริ่มแล้วตุนตุนแล้ว เหมือนเสียงสายพานได หรือไม่ก็สายพานเอครับไมโคร แต่เอไม่ได้เปิดนะครับ ไดชาร์จแน่นอนครับเสียงแบบนี้ ได้ยินไหมอีกอะไรเนี่ย สายพานไดชาร์จแน่นอนครับ เกือบเต็มแล้วครับ อีกหนึ่งตักก็เต็มครับ เจ้ายักษ์นี่ถ้าได้ฟิล์มสีดำนี่หล่อเลยครับ ในใจอยากได้ประหลอดครับ ประหลอดเงินอย่างเงี้ย สวยเหมือนกันนะ เต็มแล้วไปได้